ปัญหาจากการใช้ยาที่มากเกินไป การใช้ยาซ้ำซ้อนหรือการใช้ยาหมดอายุ ยามีรูปแบบที่หลากหลาย ผู้ป่วยอาจรับยาซ้ำซ้อนโดยไม่ตั้งใจ เช่น ผู้ป่วยได้รับยาใหม่จากแพทย์และเภสัชกร แต่ยานั้นเป็นชนิดเดียวกับยาเดิมที่มี โดยผู้ป่วยไม่ทราบว่าเป็นยาตัวเดียวกัน และกินยาเดิมพร้อมกับยาที่ได้รับใหม่ ทำให้ผู้ป่วยได้รับยามากเกินขนาด อาจเกิดอาการไม่พึงประสงค์ และอันตรายจากการใช้ยาซ้ำซ้อน ผู้ป่วยที่ได้รับยาจากหลากหลายแหล่ง เช่น โรงพยาบาล อนามัย ร้านยา จึงควรทำความเข้าใจฉลากยาโดยละเอียด และแจ้งชื่อยา สมุนไพร หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้อยู่ให้แพทย์และเภสัชกรทราบ หากมีการเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาล ควรแจ้งรายการยาที่เคยได้รับ หรือที่ใช้อยู่ ยาเดิมมาพบแพทย์หรือเภสัชกร ทุกครั้งที่มาตรวจรักษา เพื่อลดโอกาสการกินยาซ้ำ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ นอกจากนี้อันตรายที่เกิดจากการใช้ยา อาจมีสาเหตุมาจากการใช้ยาที่หมดอายุ เพราะยาที่หมดอายุจะเกิดการเสื่อมสภาพของยา มีสารพิษเกิดขึ้น และอาจมีจุลินทรีย์เจริญเติบโต ก่อนใช้ยาทุกครั้ง จึงควรดูวันหมดอายุของยา เพราะหากผู้ป่วยกินยาที่หมดอายุแล้ว นอกจากจะไม่สามารถรักษาโรคได้ ยังอาจเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาที่หมดอายุอีกด้วย